ที่ขอมาเที่ยวแข่งเสียงขวางสมความสวยงามของทุงไฮเอ็นมอดรดกโลกแห่งที่3ของเราเอาแล้วนาออีกหนึ่งสถานที่ที่ใกล้กันกันกบทงไฮเอ็นก็คือวัดทุงไฮเอ็นไทรยาพิมีเองสามารถแหนมเห็นวิวหรือว่าเทศบาลของแข่งเสียงขวางได้ก็คือเมืองแปกนั่นเองนาะก็คือจุด,ดวิวทั้งหมดของเทศบาลนืองได้เลยแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ คิดว่าในอนาคตเนาะกลายเป็นสถานที่ยอดนิยมเวลาเขาเดินทางมาที่เมืองแปกหรือว่ามาเสียงขวางนี่ก็สามารถเดินทางมาสถานที่นี้ได้เนาะเพราะว่าจุดนี่แมนเป็นทางแยกที่เขาจะเดินทางไปโคกหินแห่งที่หนึ่ง้าเขาเดินทางไปทุกห,หินแมนจะขี่ซื้อแมนบอกถาวามาวัด ทงหอย,ย,ห,ยหินใสยามนดี่เมนห้เลี้ยวทางกั้มขวาน้องขี่ตามทางมาเลยก็จะมาเจอกับอบตตูหูโอ่งใหญ่ๆเราที่ตั้งเป็นอาศิรทองงาสงามอยู่ที่เทศบาลเมืองนี้เนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่เนมลงไปพุ่นก็จะเห็นเป็นตึกอาคารของเทศบาลเมือง นั่นเองนะทุกคนบรรยากาศถือว่าดีเลยสามารถเ,เห็นมุม360องศาอมหอบเพราะว่ายังมีอีกจุดหนึ่งเนาะที่สามารถเห็นเทศบาลเมืองได้ก็คือจุดเทิงพูดเนาะใกล้ใกกันกับเทศบาลเมืองเดี๋ยวจะนำพาทุกคนทานเนาไปสมความสวยงามและบรรยากาศอยู่ที่วัดทงหเหินไซยาลามนีน้ำกันเนาะ บรรยากาศในตอนสวยก็ถือได้ว่าอากาศกับบ่อนหลายปันไดแต่อาจจะมีลมหัดเนาะเพราะว่าอยู่จุดด้านเถิงนั่นเองเพราะว่าจุดที่ข้าพเจ้าอยู่นี่ทีบางกี้นี่ก็คือจะแมนเป็นด้านส่วนของทีเป็นศาลานั่นเองนี่ทุกท่านเพิ่งจะสร้างเป็นศาลาแล้วก็เป็นจุดชมวิวเอายางขึ้นมาหรือว่าเอาแนมมาแต่กไกก็จะเห็นเป็นพระพุทธรูป องไงเนาะที่ตั้งอยู่ด้านถึงของภูนี่หรือว่าเฮาเนียมาแต่ในทศบาลก็จะเห็นคกันเดี๋ยวขึ้นไปในส่วนของทางด้านถึงเนาะแล้วแนมลงมาทางด้านลุม่มว่าจะเห็นวิวอีกมุมหนึ่งหรือมุมที่กว้างเพิ่มเติมขึ้นอีกอันนี้เพิ่งก็จะเห็ดเป็นทางขึ้นให้เฮาได้ขึ้นไปรถไหร่รถจักรสามารถมาได้ฮอตตีนวัดเลยหา่าน ถขาว่าเฮามาในช่วงของตอนเจ้าหรือว่าตอนแรงก็จะเห็นวิวคมสวยงามนะของพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกนั้นได้นี้เขาจะเป็นขั้นใดขึ้นไปเลยเนาะเป็นพระพุทธรูปโงงใหญ่ยยเลยเนาะถือว่าใหญ่ที่สุดแลลวเนาะอยู่ในเมืองอาภณสวรรค์นี่ของขอแหงเสียงขวางเขาจะย,าย่างขึ้นมานี่ก็ถือว่า เมื่อยในระดับหนึงได้เนาะขึ้นพา,าจนถึงแล้ววัดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะแมนวัดทงไหหินใสายารามนั่นเองออกมาจากทิศบาลของเมืองประมาณ8กิโลเมตรเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้กันกันกบทงไหหินที่หนึ่งนั่นเองหอดแล้วอู้ฐานเพิ่นกบบักใหญ่ๆเลยทุกท่าน เพื่อจะปีนนาคเข้าไปหาเทศบาลเมืองนั่นเองและอยู่ในขอบเขตบริเวณนี้เราสามารถเที่ยวสม้วก็ยยางชมความสวยงามของวิวทิวทัศน์ของเทศบาลเมืองได้เช่นกันในจุดนี้ทุกคนเห็นบ่แน่ล้องไปปลุมฮอกก็จะเห็นเป็นเทศบาลเมืองเมืองโพนสวรรค์นเนาะหรือว่าเมืองแปกเมืองแปกซื้อเมืองซื้อเมืองแปกนี่ก็เป็นซื้อเดิมเนาะแต่ว่าซื้อใหม่ก็คือโพนสวรรค์น,นั่นเอง ในปัจจุบันนี้บางท่านจะลืงคยเนาะกับซื้อคาว่าเมืองแปกบางท่านก็จะฮู้กันในานามคำว่าเมืองผลสวรรค์นั่นเองก็คือเป็นซื้อเป็นเมืองเดียวกันเนาะแต่ว่ามีซื้อใหม่กับซื้อเกา่าอ้อมหอบแถวนี้ถ้าว่าเป็นในฤดูฝนเนาะเขาก็จะเห็นเป็นหงนาสีเขียวกวางไกลเห็นบรรยากาศความสวยงามเนาะแต่ว่าเดือนที่ที่ข้าพเจ้ามานี่ก็คือเป็นเดือนหนึ่ง ปี2014เลยเนอะเริ่มต้นปีใหม่2014ก็นำพาทุกทานมาเที่ยวล้าเหนือโดยเฉพาะกับเมนวิวที่แข็งเสียงขวางนี่เป็นวิวที่สวยงามทานน้เห็นบรรยากาศของเทศบาลเมืองได้เลยทีจุดนี้เป็นเมืองที่ใหญ่อีกเมืองหนึ่งได้แล้วก็เป็นเมืองที่นหายอยู่หลายสำหรับเมืองแปลกนี้เดี๋ยวพาทุกคนย่งางสมบริเวณภายด้านในของ วัดนี้นะปั่นน้อว้าเป็นเนาะเดย์แลก็มาเบิ่งว่าเพิ่นเขียนวันเนาะเดยอ๋อเพื่อนเขียนว่า,วออพ,ววาพระอาจารย์ใหญ่มหาคัมมหาคัมมาเนาะปัญญาที่จิตเนาะทานนางบัวไหล,หลจิตตมณีต่างหน้าครอบครัวน้ำสูญกลางคร่ะสุดทีราวเนาะพร้อมด้วยปลูกต้นไม้อ๋อไม่เป็นต้นไม้ต้นโพต้นนี้อีกเนาะที่เพืนปลูก เส้นกันเดียวใหญ่อ,อหลีแนมมาแต่ไก่เลยก็จะเห็นก็จะเห็นพระอ,ยอยงค์ใหญ่องค์นี้คณนะไฟสงแหละฝ่ายคารววาดได้ระดมื้นเพื่อก่อสร้างพระเจ้าองค์หลวงและเส้นทางเขาวัดให้หินมีไส้ยาลาม ชื่อของพนก็คือวัดพระเจ้าใหญ่ออคงหลวงฐานของพนก็ถือว่าบางใ่ายๆเลยฐานทางด้านลุ่มคือส่วนทางด้านถึงพนจะป้นหน้าเข้าไปหาเทศบาลเมืองนั่นเองนที่กว้างขวางอยู่ในถึงจุดถึงสุดเลยแนมลมแนมลงไปทางด้านลุ่มก็คือแมนเส้นทางทีมาอ้อมหอบมาตั้งแต่เ้นทางแมนโอมาตั้งแต่ทางสามแยกเนาะ แยกทางก้าว้านหนึ่งแมนไปสนามกีฬาของแขวงเนาะแยกมาทางด้านหนึ่งก็คือมาทางวัดโพงไหอยหินไสยาลามและแยกขาขี่ไปซื้อแมนเส้นทางที่ไปโพงไหอยหินแห่งที่หนึ่งนั่นเองก็คือห่างจากเทศบาลเมืองมาประมาณ8กิโลเมตรถือว่าโบกไก่เนาะขวบเจ้ายางอยู่นี่ก็คือฐานเนาะเพื่อ,อเดินของวัดนั่นเองถือว่ากว้างขวางไย ใหญ่เลยเนาะทุกท่าน,น,นยู่ทางด้านหลังของเพื่อนฐานบบนี้ไงเนาะฐานอ้อมหอบของเพื่อนนี่มีโอกาสได้มาแล้วนะครับเพราท่านใดได้มาเที่ยวสมความสวยงามของคงไฮหินมาที่แข็งเสียงขวงนะคสำหรับแข่งเสนขวงนี่ก็มีลหลายสถานที่ท่องเที่ยวไนดะ้นอกจากทงไยหินแล้วท่องเทียทเท่ยวน้ำตกตาท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมจยงสิวัดวารามก็มีหลายเ้นกันเนาะ เดี๋ยวข่าพเจ้าก็จะนำพาทุกคนไปเที่ยวในแต่ละจุดแต่ละสถานที่อาจจะทั่วถึงและอาจจะโทั่วถึงก็มีเนาะย่างขึ้นมาอีกทุกท่านในส่วนทางด้านหลังของคนนี้จุดนี้เลยเน,ะเนาะบานี้ก็จะเป็นฐาน ทางยงางอีกจุดหนึ่งนี่แนมไปก็จะเห็นทางไปทงห,หินเนาะทางด้านนั้นพระว่าิบอนซอปี้อยู่จุดนี้เนาะซอปี้เข่าเทียวสมแล้วก็จะมีเส้นทางขี่โค้งขึ้นไปออจุดนั้นพูดอยู่พูดเนาะทางด้านนั้นที่เป็นทงไหหินทุกท่านเดี๋ยวนั่นเองเนาะกับบริยุกไก่เอาายุทศสบาลเมืองเข้าแนวมาก็จะเห็นคือกันสําหรับจุดนี้ ถาว่ามาในปลายฝนต้นหนาวหรือว่าฤดูฝนแถวนี้ก็จะสวยงามไปด้วยทงหญ้าเนาะสีสีเขียวสดหลายแล้วก็จะเห็นเป็นภูหัวลวนเนาะขอบเขตนี้แล้วก็เป็นธงเพียงขนาดใหญ่สําหรับอยู่ที่เมืองแปกนี่หรือว่าเมืองโพนสวรรค์น,นี่ชุดนี่เป็นสั้นถึงเนาะที่ข่าเจ้าย่างอยู่นี่ก็คือขึ้นคันใดมาจากทางด้านหลังของข้าเจ้าใหญ่นั่นเอง จะพาทุกคนยยางมาบึงโอ้คากลายเหา,าจุดนเีเห็นวิวทางด้านลุมตืมอีกเนะาะขาพเจ้ามักสุดก็คือจะเป็นวิวทางด้านนี้าสามารถแนม้เห็นของในส่วนของที่เป็นเทศบาลเมืองเห็นความหนาแน่นของตึกอาคารของเงินซานต่างๆสนาะสลายแล้วเงอน,นก็คือลักษณะที่ว่าค้ายขึ้กัน เนวเข้าไปรุ้มพูนหือว่าเป็นเทศบาลที่ว่าใหญ่ทุกคนอีกจุดอีกเทศบาลหนึ่งของทางลาวเหนือเอาเลยเนาะสำหรับอยู่ที่เมืองผลสวรรค์นี่อยู่ที่แขวงเส้งขวางถือได้ว่าเป็นทงเพียงใหญ่แล้วก็เป็นเทศบาลใหญ่แล้วก็มีความเจริญหลายจากที่ข้าพเจ้าได้ไปสัมผัสมาแล้วรูปแบบของกา,ารวางผังเมืองของเทศบาลของคนนี้รู้สึกได้ว่าสวยงามหลายเนาะโดดเด่นหลาย ทางด้านข้างนะทุกคนบึงหางฟังกันคด้านนี้บนใจใจว่าจะมีจุดที่เขาสามารถย่างไปตื่มได้อีกบ่ขึ้นไปตื่มได้อีกบ่เนาะ ส่วนของทางด้านข้างของคนข้าขงกันนี่คือกันจุดนี้นี่อีห้าปีหรือว่าสิปีทั้งหน้านี่เสื้อวาแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยกันขนรถผ่านข้าวเจ้าเสื้อแบบนั้นเนาะ หางนี้ก็คือจะเป็นสนามบินเสียงขวงเนาะอัะอนนี้เดินปุ่มอว่างนนปุ่เลยนแเนีไปเห็นปุ่มว่างคนแต่ว่าเห็นสายผูกอ้อมยังยี่ยู่อีกไก่อยู่เนาะสำหรับแข่งเสียงขวงนี่ประกอบมีทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดเมืองเนาะเมืองนี่เป็นเมืองที่สองที่ข้าพเจ้าเดินทางมานี่ก็คือออกจากเมืองภูกูดแล้วก็มาต่อที่เมืองพลสวรรค์เองแล้วก็ยังจะพาและทุกท่านเอาไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆตื่นเนาะอยู่ ในแขวงเชงขวงเขานี่ในเมืองอื่นๆนคิดว่าจะไปให้ครบยูทีเจ็ดเมืองของแขวงเลยถ้าเปลี่ยนไปได้เนาะถ้าเปลี่ยนไปบ่ได้ก็คือได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเนาะเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ออยวยูทีแขวงเชงขวงนี่ค่อนข้าง,งว่าจะหลายเลยเนาะนอกจากเที่ยวชมทหางเิ็นที่เป็นลักลักษณเลยเด่นๆเนาะของแขวงของเพื่อนก็คือมีน้ำตกตาดในลวก็หอพิพิธภัณฑ์แล้วก็สถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ตื่มเนาะคือว่ามีหลายจุดหลายสถานที่นำ ในคลิปวิดีโอนี้นะทุกท่านรับไปตาทุกท่านเนาะขึ้นมาเที่ยวสมความสวยงามของวัดธงหหินใจยาลามเนาะก็คือบ่ได้ย่ไกเนาะจากธงหหินร้ายเพราะว่าจะเป็นทางแยกที่จะไปธงห,หินนั่นเองเขาขึ้นมาแล้วสามารถเนเห็นวิว360องศาเนาะของเทศบาลเมืองเมืองแปกหรือว่าเมืองโพนสวัรค์นั่นเองเนาะทุกคนบางคนจะลื้งเคยกันใน ซื้อที่ว่าเมืองแปลกเนาะแต่ว่าเป็นซื้อเดิมแต่ว่าซื้อในปัจจุบันนี่คนไทยซื้อว่าเมืองพุนสวรรค์นั่นเองเนาะเป็นเมืองที่ว่ามีความเจริญไหลนในภาคเหนือของเราเขาจากที่ข้าพเจ้าได้ไปสัมผัสมาหลายแขวงแลวร้สึกได้ว่ามาแปลกตาเนาะอยู่ที่แข่งเส้นห่วงนี่สึกได้ว่าเป็นแขวงที่มีเทศบาลแล้วก็เป็นแข่งที่มี เออว่าเศรษฐกิจในเรื่องของการค้าขายนี่ค่อนข้างว่าจะดีพอสมควรเนาะฝากทุกคนที่ตามต่อในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวไปเบึงจุดเด็ดตื่ในขอบเขตของแขวงเสียงขวงแล้วก็เมืองอื่นๆอยู่ในแขวงเสียงขวงนี่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมและติดตามกำลังใจเนาะเอาไว้พอกันใหมเนาะเสียงซีขับโชคปีใหม่ได้ไปยังย่านเตือนจกขับโชคจะได้อัน อันนั้นซ้ำไปที่ไปที่หตกคองวีนาดีเพชรสารคาดใบเสียงอ่าใบที่หเสียงซีได้เลขที่หตกบอนน,น่านข่อยว่าแล้วข่อยว่าเจ้าแล้วเบื้องข่อยอ่านก่อนข่อยว่าเจ้าแล้วเนาะตกบอลส,สุวัรน่าสาน่สามเนาะคือบอ่อตายจริงแท้ฝูงมูลโลค้าไข่หายดีย อทัดเทียงโชคราบนั่นมีแท้สัวประมาณแมนวา่าค่าดีพอขมอควรถามของหายหากสิเอีนจริงแท้ถามถึงสู้เซาซ,ซาซีโมงมลลงกันเนาะไปสถานที่ไหมเพิ่มเติมทุกท่านเอาเท่านั้นแหละเจ้านะ่ะวาสนาเจ้าจ้จำนั่นแหละเท้าเทาแซม กัยังอันเก่าอยู่เมืนบอกกัยังอันเก่าอยู่เจนะ้าเนาะแต่๋ยอวอากาศมันกบบระบ่ฮ้อนเนาะบ่ฮ้อนหลาแต่พอดีเทีเ่ยวเดี๋ยวได้พอดีย่างไปเที่ยวชมได้เนาะแนะนำทุกท่านมาเด้อถ้าว่านอกจากไปเที่ยวหลวงพระบางแล้วไปเที่ยวแกง วิ่งจ่ายเนาะแถววังเวียงแล้วขึ้นมาพี่นอ้องมาลองสัมผัสทั้งแข่งเสียงขวางลองเบิง้งทุกท่านว่าจะเป็ี่ยนเนาะไรเนาะสถานที่ท่องเที่ยวการหลากหลายคือกันแถวทางธรรมศาสตร์แถวทางประวัติศาสตร์เนาะ